สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B By Bank Channel สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนั้น ย่อมมีกลไกการป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นสีสัน พิษ พละกำลัง หรือแม้กระทั่งสติปัญญา จะเป็นยังไงถ้ากลไกการป้องกันตัวนั้น เป็นภัยกับสิ่งมีชีวิตอื่น สิบ อันดับสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในโลก อันดับที่ สิบ แมงกะพรุนกล่อง แมงกะพรุนกล่องเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กท่าทางนุ่มนิ่มบอบบาง มีลักษณะลำตัวทรงสี่เหลี่ยม สีใสๆ มองไกลๆคล้ายกับถุงพลาสติก เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสมองและหัวใจ หากเราเผลอสัมผัสโดนมันเมื่อไหร่ละก็มัน เพราะมันขึ้นแท่นว่าเป็นสัตว์ทะเลที่มีพิษร้ายแรงอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว คนที่โดนพิษของแมงกะพรุนกล่องอาจเสียชีวิตภายใน สองถึงสิบ นาที ในประเทศไทยเราสามารถพบแมงกะพรุนกล่องแหวกว่ายเวียนวนทั่วประเทศไทย ทั้งในฝั่งอ่าวไทยและอันดามันตั้งแต่ภาคตะวันออก ตะวันตกไปจนถึงภาคใต้ อันดับที่ เก้า หอยเต้าปูน หอยเต้าปูนเป็นหอยกาบเดี่ยวที่ล่าจับสัตว์อื่นกินเป็นอาหาร ลักษณะเปลือกจะเป็นรูปกรวยคล้ายกับไอศครีมโคน ส่วนใหญ่จะมีเปลือกที่หนา ด้านหน้าของลำตัวมีท่อน้ำยื่นยาวออกไป และมีงวงยื่นอยู่ทางด้านใต้ของไซฟอน ตรงปลายงวงของหอยเต้าปูนนี่เอง จะมีฟันแหลมคล้ายกับลูกธนู ซึ่งหอยใช้แทงเหยื่อเพื่อนำมาเป็นอาหาร หอยเต้าปูนมีจำนวนราว ห้าร้อย ชนิด ซึ่งบางชนิดมีต่อมพิษที่ร้ายแรงมาก พิษที่เกิดจากหอยเต้าปูนต่อยจะทำให้เกิดอาการบวมแดง ตาพร่ามัว หายใจติดขัด และทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุด เท่าที่มีรายงานในต่างประเทศ มีไม่น้อยกว่า สิบ ชนิดที่เคยต่อยมนุษย์แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตกันเลย อันดับที่ แปด งูแบล็คแมมบา พบกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกาตอนกลางและตอนใต้ งูแบล็คแมมบามีรูปร่างเรียวยาว ลำตัวสีน้ำตาลเทาไปถึงสีดำ คอแบน มีต่อมพิษขนาดใหญ่ มีความยาวโดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสี่ เมตร งูแบล็คแมมบานั้นเป็นงูที่มักไม่ค่อยขึ้นต้นไม้ แต่จะหากินและอาศัยอยู่บนพื้นเป็นหลัก มันเป็นงูที่เลื้อยได้เร็วมาก โดยสามารถเลื้อยได้ไวถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงถูกจัดให้เป็นงูที่ว่องไวที่สุดในโลก ผู้ที่ถูกงูชนิดนี้กัดจะเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวภายใน ยี่สิบ นาที แต่โดยเฉลี่ยแล้วคือประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้แล้วงูแบล็คแมมบ้ายังได้ถูกจัดเป็นงูพิษที่อันตรายและเป็นงูพิษที่ขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา และยังถูกจัดให้เป็นงูพิษที่อันตรายมากที่สุดติดหนึ่งในสิบของโลกอีกด้วย อันดับที่เจ็ด ควายป่าเคป ควายป่าเคป ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในห้าของสัตว์ป่าผู้ยิ่งใหญ่ในแอฟริกา ควายป่าเคปมีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับควายป่าเอเชีย แต่ไม่มีสีขาวที่ปลายขา และเขาที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด โดยส่วนใหญ่เขาของควายป่าเคปจะติดกันคล้ายกับกระบัง ปลายเขาโค้งยาวทอดลงมาแล้วงอนขึ้น ขนตามลำตัวเป็นสีเทาอมดำ แต่ตอนเล็กๆจะมีขนสีน้ำตาล แต่พอโตขึ้นก็จะเปลี่ยนแปลงสีขนไปเอง ความสูงจากพื้นดินถึงไหล่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัยจะหนักได้ราว แปดร้อย กิโลกรัม ส่วนตัวเมียจะหนักราว ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัม ควายป่าเคปมีนิสัยค่อนข้างดุร้าย อารมณ์แปรปรวนง่ายไม่แน่นอน ในบางครั้งควายป่าเคปจะรวมฝูงกันต่อสู้กับสัตว์นักล่าอย่างเช่น สิงโตและหมาป่าแอฟริกันได้เลยนะครับ อันดับที่หก siafuants มดชนิดนี้อยู่รวมกันเป็นฝูง ฝูงละประมาณ ห้าสิบ ล้านตัว แพร่กระจายพันธุ์อยู่ในแอฟริกาตะวันออก แอฟริกาตอนใต้ และเอเชียเขตร้อน เมื่อเผชิญหน้ากับอันตราย พวกมันทั้งหมดจะรวมตัวกันเข้าต่อสู้ ด้วยจำนวนที่มหาศาลและกรามที่แข็งแกร่ง ยากนักที่จะสลัดหลุดออกจากพวกมัน ทำให้มันยึดอันดับหกของสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลกนั่นเอง อันดับที่ห้า แมงป่องเดสต็อกเกอร์ แมงป่องเดสต็อกเกอร์มีขนาด สี่จุดสาม นิ้ว พบในพื้นที่แห้งแล้งของแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง มันเป็นสายพันธุ์แมงป่องที่ต่อยได้เร็วที่สุดในโลก การโจมตีของมันแต่ละครั้ง มันจะทำการยกหางขึ้นเหนือหัว ทำให้เวลามันต่อย ตรงส่วนหางจะถูกตวัดเหมือนแส้ราว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรต่อวินาที ถ้าหากคุณอยู่ในระยะโจมตีนี้ มีโอกาสน้อยมากที่คุณจะหลบการโจมตีของมันทัน พิษของมันสามารถทำลายระบบประสาท ทำให้ผู้ที่ถูกต่อยเป็นอัมพาตได้อย่างรวดเร็ว บางรายมีอาการแพ้ก็จะเสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่สี่ ปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้านั้นแพร่กระจายอยู่แทบทั่วทุกมุมของโลกไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มโดยปกติแล้วนั้นรูปร่างหน้าตาของมันค่อนข้างที่จะน่ารักกันเลยทีเดียว แต่เมื่อมันรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือเกิดอันตรายขึ้นเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ลำตัวของมันจะขยายใหญ่ขึ้นและปล่อยพิษออกมา ซึ่งก็มีมนุษย์บางกลุ่มนะครับที่นิยมกินเนื้อของปักกระเป้าแล้วทำให้เกิดอัมพาตและหยุดหายใจจนถึงแก่การเสียชีวิตในที่สุดไม่ใช่ร้ายแค่พิษเท่านั้นแต่ฟันของมันยังแหลมคมและแข็งแกร่งจนถึงขนาดกัดเนื้อของมนุษย์ขาดกันเลยทีเดียว อันดับที่สาม Hyena ตามธรรมชาติแล้วนั้น Hyena เป็นสิ่งมีชีวิตที่เก็บกินซากของสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารอย่างไรก็ตามพวกมันสามารถแปลงเป็นนักล่าได้เมื่อยามจำเป็น Hyena สามารถแบ่งได้สามสกุลสี่ชนิดกระจายพันธุ์อยู่ทั่วแอฟริกาและบางส่วนของภูมิภาคอาหรับและอินเดีย Hyena นั้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายคลึงกับสุนัขมีขนหยาบหนาสีน้ำตาลแกมเทามีลายจุดแล้วแต่ชนิด แม้ Hyena จะมีขนาดและรูปร่างที่เล็กกว่าสิงโต ด้วยการรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ของ Hyena นั่นเองทำให้สิงโตมักจะพ่ายแพ้ในเวลาที่ออกล่าเหยื่อพวกมันจะเข้าไปก่อกวนและแย่งชิงซากสัตว์ที่สิงโตล่ามาได้จนทำให้สิงโตเป็นฝ่ายล่าถอยไปนั่นเองทั้งนี้ในช่วงสงครามที่มนุษย์ทำลายล้างกันเอง Hyena เป็นสัตว์ที่เข้ามาช่วยในการจัดการซากศพของมนุษย์เหล่านั้นอือหือมันช่างสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม อันดับที่สองปลาหินหรือ stonefish เป็นที่รู้กันดีว่าปลาชนิดนี้มีพิษมากที่สุดในโลกมีลำตัวป้อมเกือบกลมหัวใหญ่ ส่วนหัวและลำตัวมีหนามขนาดเล็กจำนวนมาก ผิวหนังเป็นตะปุ่มตะป่ำสีเหมือนก้อนหินพวกมันเป็นอันตรายและมีพิษร้ายแรงต่อมนุษย์ถ้าเกิดไปสัมผัสโดนมันปลาเหล่านี้มักพบเจอได้บริเวณชายฝั่งอินโดแปซิฟิกและอาจพบได้ในแหล่งน้ำกร่อย โดยการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและการพลางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งทวีคูณความน่ากลัวให้กับพวกมันโดยปกติแล้วพวกมันจะพรางตัวเป็นก้อนหินอยู่ใต้ก้นทะเลและคอยกัดเหยื่อที่ผ่านไปผ่านมาเป็นอาหาร อันดับที่หนึ่ง มนุษย์ จริงอยู่ที่มนุษย์ไม่สามารถเอาชนะสัตว์นักล่าอื่นๆได้เลยเมื่อสู้กันตัวต่อตัวแต่ความฉลาดที่เหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆทำให้มนุษย์สามารถคิดค้นอาวุธและเครื่องมือต่างๆเพื่อช่วยสู้และต่อกรกับสัตว์นักล่าเหล่านั้น แต่ในความฉลาดนั่นเองมักจะมีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้มีการคุกคามสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นจนถึงกับขั้นสูญพันธุ์กันเลยทีเดียวความอันตรายของมนุษย์ยังไม่จบเพียงเท่านั้นมนุษย์ยังสามารถฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยกันเอง มันช่างโหดร้ายซะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับกับ สิบ อันดับสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายมากที่สุดในโลก คลิปหน้าอยากจะให้ช่อง B By Bank Channel จัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง B By Bank Channel ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ยังไงนะฮะอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้ากันด้วยนะครับ โอเค bye bye สวัสดีท่านผู้ชมครับผม